สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ วันนี้ก่อนจะไปทำงานประจำเราก็ทำหน้าที่ประจำเราก่อนนะครับ นั่นคือการสร้างคลิป ส่งงานให้พี่มาร์คนะครับ วันนี้ดูตาทนายจะบวมๆหน่อย เพราะว่าทนายนอนอิ่มเต็มที่นะครับเลยตาน้อย ฮะ วันนี้เราก็จะ มาคุยกันด้วยเรื่องสัญญานะครับ สัญญาคืออะไรเกิด ได้อย่างไรนะครับ สัญญาจะเกิดขึ้นได้นั้นก็ต่อเมื่อคำเสนอและคำสนองถูกต้องตรงกันนะครับ สัญญานั้น จะทำเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้นะครับ สัญญาที่ทำเป็นลายลักษณ์อักษรนั้นก็ต่อเมื่อกฎหมายได้กำหนดไว้นะครับ เช่นสัญญากู้ยืมเงิน ตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไป ต้องทำเป็นหนังสือนะครับ และมีลายเซ็น ผู้ ให้กู้นะครับ และผู้กู้นั่นคือเป็น สัญญาที่กฎหมายกำหนด หรือไม่ก็เช่นสัญญาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ ต้องไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่จึงจะสมบูรณ์ นั่นคือสัญญาที่ต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษร และอีกสัญญาหนึ่งที่ไม่ต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรก็คือ สัญญารักษ์นะครับ สัญญารักษ์นี้ไม่ต้องมีเป็นลายลักษณ์อักษร แต่จะใช้อะไรเป็นหลักฐาน ในการพิสูจน์หรือยืนยันนะครับ ตรงนี้ก็ต้องใช้พฤติการนะครับ พฤติการและระยะเวลา ในการพิสูจน์สัญญารักษ์ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสมควรแก่เวลา สอง นาทีมาแล้ว ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชม ทนายอารมณ์ดี สวัสดีครับ